หนุ่มเวียดนามคนหนึ่งออกเดินทางท่องเที่ยว พร้อมกับแก๊งเพื่อนซี้ที่เรียกกลุ่มตัวเองเท่ๆว่าโทเรน เมื่อพวกเขามาถึงบริษัททัวร์แล้ว เขาบอกว่า การเดินทางไปเที่ยวหมู่เกาะพีพี สามารถหาซื้อทัวร์ได้ในราคาย่อมเยา ซึ่งมีให้บริการอย่างสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาล กลุ่มพวกเขาได้เลือกเช่ามอเตอร์ไซค์ทั้งเขาและเพื่อนก็มุ่งหน้าไปหาอะไรกินเป็นมื้อเช้ากันก่อนเลย พวกเขาเลือกร้านข้าวมันไก่ที่มีทีเด็ดคือ มีทั้งไก่ต้มและไก่ทอด แถมยังให้ซุปกระดูกมาซดฟรีๆด้วย ก่อนเข้าร้านก็ไม่พลาดแวะซื้อขนมไทย จากรถเข็นข้างทางมาเป็นของหวานตบท้าย พอข้าวมันไก่มาเสิร์ฟปุ๊บก็รู้เลยว่าน่ากินสุดๆ พอกินเข้าไปก็ไม่ผิดหวัง ทั้งข้าวมันไก่และขนมไทยคืออร่อยมากจริงๆ ถึงขั้นต้องยกนิ้วให้เลย หลังจากนั้นพวกเขาได้แวะซื้อผลไม้ โดยเลือกเงาะกับมังคุดมาลิ้มลอง แล้วจึงขับขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางต่อไป เพื่อที่จะไปที่ปางช้าง เขาบอกว่า บรรยากาศสองข้างทางช่างงดงาม และโอบล้อมไปด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตา เขามองไปเห็นหมูปิ้ง พวกเขาจึงไม่ลังเลที่จะจอดรถแวะซื้อทันที และยามค่ำคืน เขาและเพื่อนๆ ยังได้ดื่มด่ำไปกับความงดงามของการแสดงแสงสีริมทะเลด้วย เมื่อถึงเวลาอาหาร พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังย่านของกินริมทาง ที่นี่มีอาหารให้เลือกละลานตา ตั้งแต่ข้าวราดแกงรสจัดจ้าน ก๋วยเตี๋ยวสารพัดเส้น ไปจนถึงไส้กรอกอีสานย่างหอมๆ เรียกได้ว่าครบครันทั้งของคาว และผลไม้สดตามฤดูกาลให้เลือกซื้อหากัน ในเช้าวันถัดมา กลุ่มของโทเรนได้เดินทางด้วยรถบัส เพื่อไปร่วมทริปทัวร์หมู่เกาะพีพี ทะเลที่นี่ช่างงดงามเกินบรรยาย น้ำทะเลสีฟ้าคราม ใสราวยังกับคริสตัล เป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอย่างแท้จริง ขณะที่หลายคนกำลังตื่นตากับความงามเบื้องหน้า บรรดานักท่องเที่ยวจากฝั่งตะวันตก ก็เลือกที่จะเอนกายอาบแดดบนหาดทรายขาวละเอียด เพื่อให้ผิวเปลี่ยนเป็นสีแทนอันสวยงาม และวันนี้กลุ่มของโทเรนได้ไปที่สถานีขนส่งเพื่อเดินทางไปภูเก็ต และในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดอยู่หน้าตลาดสดอันคึกคัก กลิ่นอายของอาหารและเสียงจอแจของผู้คน มันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก เพื่อนคนหนึ่งของเขา แวะมาเลือกซื้อขนมตาลสีเหลืองนวลไปลิ้มลอง เพื่อนของเขากินขนมชิ้นนั้นด้วยความเพลิดเพลิน ก่อนจะเอ่ยชมว่าตลาดแห่งนี้ไม่เพียงขึ้นชื่อเรื่องของหวาน แต่ยังมีปลาทูนึ่งตัวอบอ้วนน่ากิน และกล้วยหวีงามๆวางขายอยู่อีกด้วย ถ้ากล้วยลูกใหญ่แบบนี้ตก80 กว่าบาทไทย ส่วนลูกเล็กๆราคาก็จะถูกลงมาหน่อย และตอนนี้มังคุดถูกจริงๆ กิโลละ25 บาท สำหรับเงาะไทยจัดโปรโมชั่นสุดคุ้ม 3 กิโลกรัมเพียง100 บาทเท่านั้นเอง จากนั้นเขาและเพื่อนๆได้แวะไปซื้อทุเรียน เมื่อเลือกทุเรียนได้แล้ว ทางร้านก็ทำการปอกทุเรียน ขณะที่สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังมีดเล่มใหญ่ในมือของแม่ค้า ที่กำลังปอกทุเรียนอย่างชำนาญ เมื่อได้ลองกินต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทุเรียนพันธุ์นี้อร่อยสุดยอดไปเลย มันมีรสชาติที่หอมหวานละมุนลิ้น ทุกคนก็เข้าใจทันทีว่าทำไมผลไม้ชนิดนี้ถึงได้เป็นราชาแห่งผลไม้ เพราะว่ามันทั้งหอม หวาน อร่อยสมบูรณ์แบบ ตะลุยตลาดท้องถิ่นที่ของกินแน่นมาก แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือ ไข่ปลาทอดขนาดใหญ่ที่วางขายอยู่ จึงไม่รอช้าที่จะซื้อมาลิ้มลองในราคาเพียง 40 บาท ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูแปลกๆ แต่รสชาติกลับอร่อยล้ำเกินความคาดหมาย สองข้างทางละลานตาไปด้วยอาหารนานาชนิด ตลาดนี้มันใหญ่สมคำร่ำลือจริงๆ เมื่อกลับถึงที่พักแล้ว พอช่วงบ่ายพวกเขาจึงออกไปเดินเล่นชมทิวทัศน์ริมชายหาดภูเก็ตกันต่อ ที่นี่บรรยากาศคึกคักเนืองแน่นไปด้วยผู้คน ที่ต่างพากันมาพักผ่อนหย่อนใจและลงเล่นน้ำทะเล บ้างก็เลือกทำกิจกรรมทางน้ำอย่างพาราไกลดิ้ง และเจ็ตสกีซึ่งมีให้บริการอยู่มากมาย มันสร้างสีสันและความตื่นตาตื่นใจให้กับที่นี่ แต่ในอีกมุมหนึ่งของชายหาด กลับมีภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านให้ได้เห็น จะเห็นได้ว่ามีแผงขายอาหารทะเลสดๆ มีทั้งปลากระเบน ปลาเก๋า ไปจนถึงปลาหมึกยักษ์ตัวโตที่น่าสนใจ นับเป็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตของผู้คน ที่ผูกพันกับท้องทะเลในแบบที่เราอาจคาดไม่ถึง พอตกค่ำพวกเขาก็ไปเดินเล่นกันต่อที่ถนนคนเดินหาดป่าตอง บรรยากาศคึกคัก ผู้คนเยอะแยะและเต็มไปด้วยร้านรวงละลานตา ย่านนี้โดดเด่นเรื่องอาหารทะเล โดยเฉพาะกุ้งมังกรตัวโตที่วางเรียงรายอยู่มากมาย ชวนให้ทึ่งในขนาดของมัน เช่นเดียวกับหอยและปลาสดๆที่มีให้เลือกหลากหลาย นอกจากของกินแล้ว ยังมีตลาดขายของและจำหน่ายสินค้าที่ระลึกขนาดใหญ่ ให้เดินเลือกซื้อกันเพลินๆ เรียกได้ว่ามาตัวเปล่าก็กลับไปพร้อมของเต็มมือได้เลย บรรยากาศอาจจะคล้ายย่านท่องเที่ยวดังในกรุงเทพ แต่ก็มีความเป็นเอกลักษณ์และสบายๆกว่ามาก และในวันรุ่งขึ้น เขาและเพื่อนๆต้องบินกลับกรุงเทพ พวกเขาล่องเรือเข้าไปในลำคลองแคบๆ ที่ขนาบสองฝั่งไปด้วยบ้านเรือนผู้คนมากมาย เมื่อเรือล่องไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็มีร้านงานศิลปะด้วย ตลอดสองข้างทางมีร้านรวงให้แวะชมไม่ขาดสาย แล้วต่อมาจะเห็นได้ว่ามีคนสั่งไอศครีมพร้าวกันเยอะ และเป็นของที่ขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย เมื่อเรือล่องเข้าสู่เขตตลาด ก็จะเห็นแม่ค้าพายเรือขายของกันมากมาย ลำคลองสายเล็กๆ แต่กลับมีเรือเบียดเสียดกันถึง 3-4 ลำ เหลือช่องว่างให้เบียดตัวผ่านได้เพียงนิดเดียว และจะเห็นได้ว่าเรือที่พายขายของก็ขายสินค้าแตกต่างกันไป และในตอนนี้พวกเขาก็มาถึงที่ตลาดรถไฟ บรรยากาศชวนให้นึกถึงคาเฟ่ริมรางรถไฟที่ฮานอย ที่นี่จะมีแผงค้าต่างๆที่ตั้งอยู่แนบชิดไปกับรางรถไฟเลย ในยามปกติอาจจะดูเหมือนตลาดทั่วไป แต่ความน่าตื่นตาตื่นใจจะเกิดขึ้นเมื่อรถไฟมาถึง ทุกร้านจะรีบพับเก็บของในพริบตาด้วยความชำนาญทันทีที่มีสัญญาณเตือน พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บร้านกันอย่างพร้อมเพรียงเป็นภาพที่น่าทึ่งมาก คงเป็นกฎระเบียบที่ปฏิบัติกันมาเนิ่นนานแล้วจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยว ต่างมารอชมอยู่เต็มสองฟากฝั่งของทางรถไฟ รถไฟขบวนนี้เคลื่อนตัวช้ามาก การที่มันเคลื่อนที่ช้าๆแบบนี้ก็เลยดูไม่ค่อยอันตราย ผู้คนจึงกล้าเข้าไปถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดคนที่อยู่บนรถไฟก็ชะโงกหน้ามองลงมาเหมือนกันร้านค้าต่างๆก็ถูกตั้งขึ้นมาใหม่บนรางรถไฟอีกครั้ง เป็นภาพที่น่าจดจำและมหัศจรรย์มากเลยจริงๆมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยเรามาส่องคอมเมนต์จากเพื่อนๆกันดีกว่า ว่าจะพูดถึงคลิปนี้ว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เมืองไทยมีน้ำทะเลสีฟ้าใสสวยงามผลไม้ที่นี่อร่อยมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ส่วนมากคนไทยจะไม่ต่อรองราคาของกิน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ในประเทศไทยทุกอย่างมีราคาชัดเจน และไม่มีการหลอกลวงเหมือนที่เวียดนาม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เพื่อนๆดูแล้วคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นพลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ